โดยเฉพาะคุณไผ่ลิกพยายามจะเปิดประเด็นณขณะนี้เนี่ยก็คือพยายามจะบอกว่าภายในกลไกการจัดการของสสพรรคประชาชนบางคนเนี่ยมีการโอนเงินของผู้ช่วยสสจะกลับมาที่พรรคกลับมาที่สสแล้วไม่ได้ทำงานจริงแต่เอาชื่อมาเพื่อจะรับเงินเดือนกับทางสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
นี่ที่คุณไผ่เปิดประเด็นมาตั้งแต่วันนี้แล้วก็วันนี้ก็ ตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ก็มาขยายความอีกนะครับ ข่าวค้นคนข่าวเนชั่นทีวีเราก็ได้คุยกับอดีต ขออภัยปัจจุบันยังเป็นอยู่
ยังเป็นอยู่ด้วยเหรอ
ยังเป็นอยู่ยังเป็นหนึ่งในผู้ช่วยสสคนหนึ่ง
ค่ะ
ของพรรคประชาชน
เพราะฉะนั้นเปิดเผยเขาไม่ได้แล้วนะ
ลองฟังข้อมูลของเขาดูก่อนนะแล้วค่อยมาตัดสินกันว่าแบบนี้เหมาะหรือไม่เหมาะถูกหรือไม่ถูกเอาประเด็นแรกก่อนเขาเล่าว่าปกติผู้ช่วยสส5คนเนี่ยครับสสจะมีสิทธิ์ตั้งจริงๆเองแค่4คน
ค่ะ
อีก1คนเนี่ยพรรคเขาจะขอเอาไว้
เขาจะขอเคาะชื่อเองอย่างนั้นเหรอ
ก็คือจะส่งคนมาเป็นผู้ช่วยสสแล้วไม่ได้ไปทำงานกับตัวสสหรอกนะส่วนเงินที่จะได้มาเนี่ยก็แล้วแต่ว่าพรรคจะเอาไปทำอะไรเพราะเป็นคนที่พรรคขอเอาไว้ถูกไหม
อืม ค่ะ อืม
นี่อันนี้เขาเล่าอย่างหนึ่งแล้วก็ระยะหลังเนี่ยจะมีการเปลี่ยนตัวผู้ช่วยสสที่พรรค เป็นคนส่งเข้ามาเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนที่เตรียมจะลงสมัครเลือกตั้งไม่ว่าจะสสหรือว่าสกในสมัยหน้า
ค่ะ
เหมือนกับจะได้เข้ามาเพื่อ มีเงินทุนส่วนหนึ่ง
อ๋อมีเงินด้วย
เอาไปทำพื้นที่
ค่ะ
ก่อนจะลงเลือกตั้งเอาฟังประเด็นนี้จากผู้ช่วยสส คนหนึ่งในพรรคประชาชนครับ
สสเนี่ยครับจะมี ผู้ช่วยนะครับ5คนผู้ชำนาญการ2คนผู้เชี่ยวชาญ1คนทางพรรคเนี่ยครับเขาก็จะขอโควต้าสสนะครับคนละ1คนโดยที่ทางพรรคครับจะเป็นคนเอา บุคคลเนี่ยครับมาให้สสแต่งตั้งก็คือจะเป็น ผู้ช่วยคนที่5ครับของสสแต่ละคนจะเป็นคนของพรรคพรรคจะเป็นคนเอามาเองครับแล้วก็ให้สสเนี่ยครับเซ็นชื่อไว้แล้วก็ไปแต่งตั้ง พอถึงเวลาเนี่ยครับเงินเนี่ยก็จะถูกโอนเข้าชื่อคนนั้นครับซึ่งคนนั้นเนี่ยครับไม่ได้มีการมาทำงานกับสสหรือว่าไม่เกี่ยวข้องกับสสเลยครับตอนนี้ครับเขาก็จะเปลี่ยนเป็นเอาพวกผู้สมัครของกลุ่มที่ไอสสกนะครับมาลงเป็นผู้ช่วยไว้ครับแทนที่เขาเข้ามา หรือไม่ก็ผู้สมัครสสครับในสมัยหน้าเอามาเอางบตรงนี้ไว้
อย่าเพิ่งตัดสินว่าผิดเดี๋ยวจะได้มีคำอธิบายจากเลขาธิการพรรคประชาชนด้วยนะแต่นี่ฟังข้อมูลจากผู้ช่วยสสคนหนึ่งประเด็นถัดมาเขาบอกว่าสสบางคนเนี่ยตั้งผู้ช่วยแล้วก็ให้ผู้ช่วยที่ได้รับเงินเดือน 15,000 บาทต่อเดือนเนี่ย
ค่ะ
โอนคืนกลับมาให้ตัวสสเช่นสมมติ3คนก็เดือนหนึ่งเป็น 45,000 เอากลับมาให้สสมาทำงานมาลงพื้นที่บางคนก็มีการตั้งคนในครอบครัวเพื่อจะมารับค่าตอบแทนตรงนี้
อ๋อ ค่ะ อืม
ฟังประเด็นนี้ครับ
มีสสบางคนเนี่ยครับเขาเอาคนเนี่ยครับมาแต่งตั้งแล้วก็เอาเงินที่เขาแต่งตั้งเนี่ยครับโอนเข้าชื่อสส แต่งตั้งหมดแล้วคนมาสวมอีกทีเนี่ยครับเพื่อเอาเงินตรงนี้ไปใช้เงินพื้นที่ครับ15,000ครับเขาก็ตั้ง 3คนเนี่ยครับเขาก็เอามาสวม3คนเนี่ยครับก็เป็นเดือนละ 45,000ใช่ครับเฉพาะบางคนนะครับไม่ใช่ทุกคนนะครับบางเขตครับ
15,000 คนก็เกือบหมด หรือสก 10 กว่าคนที่จะมาเป็นผู้สมัครสสเนี่ยนะครับใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อที่จะลงที่คิดว่าจะลงแน่ๆเนาะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ผู้สมัครสกด้วยครับ
ผู้สมัครสก
ที่เปิดตัวไปแล้วว่าจะลงสกใช่ครับ
ก็จะได้เอาเงินส่วนนี้ไปใช้ลงพื้นที่นะครับ
ถูกครับใช่ครับมันแล้วแต่คนนะครับคือบางคนนะครับเขาก็ตั้งเอาครอบครัวเขามาแล้วก็เอาเงินของสภานะครับไปใช้ไปลงเปลี่ยนไปลงพื้นที่แทนแบบนี้ครับมันแล้วแต่บางคนก็ไม่ทำบางคนก็ทำ
เขาจะย้ำว่าแล้วแต่บางคนอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่หักเหมือนหักเต็มๆเลยสมมติ
อืม ค่ะ
15,000 3 คนก็ 45,000 ต่อเดือน
โอ้
ก็จะมีอีกบางจำพวกคืออาจจะหักไม่เยอะ
อืม
คือเข้าใจว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มทำงานจริงๆแต่ก็คงจะไม่ได้รับเต็มไม่เต็มหน่วยนะเช่นสมมติ
ค่ะ อืม
15,000 ขอหักเอาไว้ 3,000 ได้ไหม
ค่ะ
อันนี้ไม่รวมกับคนที่ไม่ได้เกี่ยวกับคนที่พรรคส่งมานะถ้าคนที่พรรคส่งมาเนี่ยอันนี้พรรคเขาก็หักไปใช้อย่างอื่นเลย ผู้ช่วยคนนี้เขาบอกว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเกิน 50% ของพรรคเนี่ย ล้วนแต่ใช้วิธีการแบบนี้
อื้อฮือ
คือ มีข้อตกลงกับทางผู้ช่วยสสว่าจะต้องหักเพียงแต่ว่า
เรื่องเงิน อืม
หักเท่าไหร่อันนั้นเป็นอีกแบบหนึ่งฟังอีกประเด็นหนึ่งครับ
ค่ะ
ผู้ช่วยบางคนนะครับเขาได้15,000ใช่ไหมครับและเขาก็หักเงินเดือนบางสสครับเขาก็หักเงินเดือนผู้ช่วยบางทีคนละ 3,000 5,000 เนี่ยครับแล้วก็ให้ผู้ช่วยแค่10,000เดียวคนนี้คือแตะไม่ได้ครับเป็นคนนี้เป็นของพรรคครับเขาก็หักแล้วก็ไปใช้อย่างอื่นแทนนะครับเขาก็คือเขาจะแบบบอกเลยครับว่าเดี๋ยวเข้ามาเป็นผู้ช่วยนะแต่ว่าให้10,000เดียว
ผมถามนิดนึงคือสสเนี่ยสสของพรรคสีส้มเนี่ยเขาหักเงินผู้ช่วยสส คือสสทุกคนเลยไหมที่เขาทำแบบนี้
เกือบครับเยอะครับ คิดว่าเกิน50แน่นอนครับ
อันนี้ก็ถือว่าฟังจากคนในเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่เปิดประเด็นก่อนนั่นนี่ก็คือคุณไผ่ลิกนะเราก็ไปตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมว่าคนในเขาทำกันแบบนี้จริงหรือเปล่าแต่ก็เป็นผู้ช่วยสสท่านหนึ่งนะ
ค่ะ ใช่ อืม ท่านหนึ่ง
เดี๋ยวฟังทางเลขาธิการพรรคแต่เอาคนที่ออกมาขยี้พรรคประชาชนอย่างหนักหน่วงณขณะนี้คือคุณไผ่ลิกบ้าง
ค่ะ คุณไผ่ลิกเนี่ยแกก็ออกมาให้ข้อมูลใช่ไหมคะแกบอกว่าจริงๆเกาะติดมาประมาณปีหนึ่งแล้วนะคะแล้วข้อมูลที่ได้ก็มาจากอดีตผู้ช่วยสสซึ่งได้ลาออกไปแล้วนะคะแล้วทนไม่ไหวมองเห็นถึงความไม่โปร่งใสก็ไปแจ้งความเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะพยายามบอกว่าเขาไม่ได้มีส่วนในวงจรนี้นะคุณไผ่ลิกเนี่ยอธิบายกับเนชั่นทีวีนะคะบอกว่ามันมีหลายประเด็นเรื่องของการแต่งตั้งผู้ช่วยสส ก็มีประเด็นว่า1คือไม่ได้ใช้งานเขาเลย พอตั้งเขาเข้าไปก็ให้เขาโอนเงินกลับมาที่สสคุณไผ่ลิกก็เลยบอกว่าเอ้ยอย่างเงี้ยผิดแน่ๆเลยนะแล้วคนที่ให้ข้อมูลกับคุณไผ่ลิกเขาไปลงบันทึกประจำวันในประเด็นนี้เอาไว้เรียบร้อยแล้ว มีเรื่องการที่ผู้ช่วยสสเนี่ยถูกให้โอนเงินบัญชีละ50 บาทด้วยแล้วต้องโอนไปในหลายๆบัญชี50 บาทนี้เป็นค่าสมัครสมาชิกพรรคเท่ากับว่าอาจจะมีคนสมัครสมาชิกพรรคแต่เขาไม่ได้ออกเงินเองใช้เงินของผู้ช่วยสสคนนี้ ทางพรรคบังคับให้ออกให้ใช่ไหมอย่างเงี้ยถือว่าผิดกฎหมายนะแล้วมันจะผิดถึงขั้นยุบพรรคเลยนะคะ มีกรณีที่ผู้ช่วยสสพบว่า คนที่มีชื่อเนี่ยเป็นนักเรียนชั้นม.6 ด้วยนะคุณไผ่ลิกบอกนะคะเนี่ยมันขัดคุณสมบัติเพราะว่าตามระเบียบเนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าคนที่จะมานั่งเป็นผู้ช่วยสสต้องมีประสบการณ์ทำงาน5 ปี ทีนี้คุณไผ่ลิกก็เลยบอกว่าผมเนี่ยไปถามรัฐสภาให้ตรวจสอบแล้วว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็ไปเจออีกว่ามีคนไปยื่นคำร้องไว้ที่กกต.ปปช.แล้วด้วย ส่วนตัวของคุณไผ่ลิกนะคะได้รับข้อมูลความผิดปกตินี้มีประมาณ1 ปีละเป็นช่วงที่พรรคก้าวไกลจังหวะนั้นน่ะโดนยุบและพรรคประชาชนต้องหาสมาชิกใหม่ เขาอธิบายว่าคนที่เขาได้ข้อมูลมาเนี่ยผู้ช่วยสสคนนี้เนี่ยไม่เคยเจอสส พอเงินจากรัฐสภาโอนเข้ามาก็ต้องโอนคืนสสเลยแต่งตั้งผู้ช่วยสสได้5 คนใช่ไหม1 ใน 5โอนคืนไปให้สสใช้เองก็มองได้ว่าเรื่องเล็กๆยังทำกันขนาดนี้ถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่กว่านี้มันจะเป็นยังไงนะคะฟังเสียงคุณไผ่ลิกค่ะ
ผู้ช่วยสสคนนี้เขาไม่เคยเจอสสพอเงินโอนมาก็ต้องโอนคืน เขาจะตั้งใครก็1 ใน 5เนี่ยสสมีทั้งหมด8คน ก็ดึงไปของพรรคคนหนึ่งแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยเขาก็บางคนสสก็เอาคนอะไรมาสมัครเพื่อที่จะดึงเงินเข้าไปใช้เอง ครับเราก็มองได้ว่าเรื่องเล็กๆขนาดนี้ทำกันขนาดนี้แต่ถ้าเรื่องใหญ่ๆจะยิ่งกว่านี้ไหม ผิดด้วยแล้วผมว่านะ การที่ทำมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นต่างกรรมต่างวาระคือ1 เดือนเนี่ยโอนทีนึงก็เท่ากับ1 เดือนเนี่ยคุณทำผิด1 ครั้งมันจะต่างกันต่างรัฐมันก็เหมือนฉ้อโกงของ รัฐนั่นแหละผมว่า
นี่คือข้อกล่าวหาของคุณไผ่ลิกนะมีเอกสารที่มีผู้ร้องส่งไปถึงนายทะเบียนพรรคการเมืองก็คือเลขาธิการพรรคการเมืองอยากจะให้ตรวจสอบบัญชีของพรรคประชาชนนะครับอ้างถึงเรื่องราวของคุณ
ค่ะ
มัทนาศรีจันทร์เป็นผู้ช่วยดำเนินการประจำตัวของสสสุรเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒิสสพรรคประชาชนแบบบัญชีรายชื่อปัจจุบันนะเนี่ยคือหนังสือที่เขาทำไปถึงนายทะเบียนพรรคการเมืองมีเอกสารที่เขาแนบว่ามันเป็นหลักฐานการโอนเงินจากผู้ช่วยของสสสุรเชษฐ์นะครับคือ3
ค่ะ ค่ะ
เดือนอย่างยกตัวอย่างอ๋อขออภัยลองดูจดหมายก่อนดูจดหมายที่ผู้ช่วยคนนี้เขาตัดสินใจที่จะลาออกเขาบอกว่า
โอ้
เขารับไม่ได้
ค่ะ
กับเรื่องนี้นะเพราะว่าเขาไม่ได้สมัครใจที่จะทำแบบนี้เป็นคำสั่งของทาง จังหวัดมหาสารคามก็หมายถึงสาขาที่เขาเป็นตัวแทนอยู่เนี่ย สุดท้ายเขาก็เลยตัดสินใจลาออกไปแล้วมันก็มีเอกสารที่เขาเคยต้องโอนเงินสิ่งที่เขาได้เนี่ยเดือนละ 15,000 แล้วก็รวมๆกัน
เป็นสลิปอย่างนั้นเหรอ
3-4 เดือนโอนให้
อ๋อ
บุคคล2คน
ค่ะ
ก็คือเหมือนกับเป็นไปตาม ข้อตกลงว่า
อืม
มันเป็นเงินเดือนของผู้ช่วยสส3เดือน ต้องโอนกลับมานะ
อืม
แสดงว่าเขาไม่ได้ใช้ตรงนี้เลย
ค่ะ
ในขณะเดียวกันตัวเขาเองได้เงินเดือนในฐานะเป็นตัวแทนระดับอำเภอ
ต
เดือนละ
ทออ่ะ
2,000แล้ว 2,000 นี้พอได้มาเนี่ยก็ต้องไปจ่ายเงินเป็นค่าสมัครสมาชิกรายปีปีละ50 บาทโอนหลายต่อหลายครั้งนี่ก็เลยโชว์เป็น
อ๋อ
สลิปการโอนคือ50 บาทเนี่ยมันคือค่าสมัครสมาชิกรายปีต่อ1คน
ต่อหนึ่งคน อ๋อ
ปกติถ้าจะสมัครตลอดชีพเนี่ยต้อง200แต่ถ้าเอารายปีก็ปีละ50
ค่ะ
บาทก็คือพูดง่ายๆคนที่สมัครเนี่ยก็ไม่ต้อง
2,000ที่ได้มาก็ไปทีละ 50 50 อืม ไม่ต้องจ่ายเลย
จ่ายเงินเองแต่พรรคเนี่ยมีชื่อ
ค่ะ
สมาชิกเข้ามาเพิ่มแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายจากคนที่อาจจะไม่อยากจะเสียเงินเข้ามา
ค่ะ
เป็นสมาชิกอันนี้คือฝ่ายที่กล่าวหาทีนี้ลองมาฟังฝ่ายที่เขาอธิบายบ้างครับเลขาธิการพรรคประชาชนคุณสรายุทธใจหลักบอกถึงเรื่องราวที่มีการตรวจสอบว่าพรรคประชาชนได้หักเงินเดือนแล้วก็เอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์หรือไม่นะครับท่านเลขาสรายุทธบอกว่าคือเวลาตั้งผู้ช่วยสสแต่ละคนเนี่ยยืนยันตรงนี้ก่อนว่าเงินเนี่ยเข้าบัญชีของบุคคลนั้นโดยตรงนะไม่ใช่ว่า บัญชีของสภาแล้วไปเข้าคนอื่นไม่ใช่คือจะต้องเข้าคนนั้นชื่อคนนั้น
อา ค่ะ
แล้วการที่คนคนนั้นจะเอาเงินไปทำอะไรเนี่ยทางพรรคไม่ได้ไปติดตามขนาดนั้นเหมือนกับเจ้าของบริษัท โอนเงินให้พนักงานแล้วพนักงานเขาจะเอาเงินไปทำอะไรไม่ได้ไปไล่ดูขนาดนั้นแล้วถ้าจะหักเงินของผู้ช่วยสสเนี่ยพรรคส่วนกลางก็ไม่มีนโยบาย แต่ก็อย่างที่บอกว่าก็เมื่อผู้ช่วยสสเขาได้เงินไปแล้วเนี่ยเวลาเขาจะโอนมันก็เป็นอำนาจของเขาถูกไหม
ค่ะ
ทางพรรคก็เลยไม่ได้ไปไล่ติดตามขนาดนั้นแต่ยืนยันว่าไม่ได้เป็นนโยบายจากส่วนกลางก็แล้วกันอ้าวลองฟังประเด็นนี้คำอธิบายจากเลขาธิการพรรคประชาชนครับ
ประเด็นเรื่องการซื้อสมาชิกก็ต้องบอกว่าโดยนโยบายพรรคเราไม่มีนโยบายในการเพิ่มสมาชิกแบบด้วยการวางเป้าหมายว่าต้องมีสมาชิกจำนวนเท่านั้นเท่านี้เราไม่มีนโยบายปฏิเสธดีกว่าใช้คำว่าเราไม่ต้องการสมาชิกแบบนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป้าหมายของพรรคในการสร้างพรรคให้เป็นสถาบันทางการเมืองเนี่ยเราต้องการการมีส่วนร่วมของสมาชิกมากกว่าจำนวนสมาชิกเฉยๆนะครับอย่างปัจจุบันเนี่ยเวลาเรารับสมัครสมาชิกเราก็ต้องมีการตรวจสอบโดยใช้การยืนยันตัวตนแบบ OTP ที่เป็นมาตรฐานทั่วไปรวมถึงการถ่ายรูปผู้ประสงค์ที่จะเป็นสมาชิกคู่บัตรประชาชนนะครับในการตรวจสอบอยู่แล้วรวมถึงปัจจุบันนะครับเราให้ฝ่ายทะเบียนเนี่ยมีการโทรนะครับสุ่มโทรหาสมาชิกแต่ละท่านด้วยว่ามีเจตนาในการสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกจริงๆหรือไม่ว่าเขาไม่ได้มีความประสงค์ไม่รู้เรื่องอย่างนี้เราจำหน่ายออกเลยนะครับไม่มีการยืนยันเป็นสมาชิกด้วยกระบวนการของพรรคเนี่ยเรายืนยันว่าเราไม่มีเจตนาที่จะ เอาสมาชิกเพิ่มจำนวนเยอะๆโดยใช้วิธีการซื้อสมาชิกแบบนั้นอยู่แล้วขัดทั้งเรื่อง แนวทางการตั้งพรรคของเราด้วยนะครับขัดทั้งกฎหมายด้วยนะครับ
เลขา ปฏิเสธประเด็นนี้ด้วยก็คือไม่มีการที่จะให้ไปจ่ายเงินค่าสมาชิกแทน เพราะว่าเขามีกระบวนการตรวจสอบนะทางพรรคเนี่ยบอกว่าถ้าสมมติมีคนสมัครสมาชิกเข้ามาโอนเงินจ่ายเงินเข้ามาเรียบร้อยเขาจะมีวิธีการ recheck กลับไปให้ทีมของพรรคเนี่ย recheck กลับไปว่าคุณสมัครเองโดยสมัครใจใช่ไหมไม่ใช่มีใครเอาชื่อของคุณมาใส่เงินที่คุณจ่ายก็สมัครใจใช่ไหม
โทรหาเลย อา ค่ะ
แล้วเขามีระบบว่าถ้าสมมุติว่าติดต่อคนคนนั้นไม่ได้
อืม
ในแง่ของการมาสมัครสมาชิกเนี่ยเขาก็จะยัง ไม่เพิ่มชื่อคนนี้เข้ามาเป็นสมาชิกของพรรคนะเหมือนค้างเอาไว้ก่อนจนกว่าจะติดต่อเขาได้เขาบอกว่าตอนนี้ยังเหลือคนกลุ่มนี้ที่ยังติดต่อไม่ได้เนี่ยว่าสมัครจริงไม่สมัครจริงจ่ายเงินเองจริงหรือเปล่าเนี่ยประมาณสัก
ไม่ได้ถือว่าเป็น อา ค่ะ อืม
1,500 คนที่ยังค้างอยู่จากจำนวนทั้งหมดที่ตรวจสอบไปก็ 90% กว่าๆน่าจะ 99% เพราะว่าตอนนี้ พรรคมีสมาชิกอยู่ 107,000 กว่าคนเหลือแค่
ค่ะ
1,500 ฉะนั้นมันก็ตรวจสอบได้โอ้โหน่าจะ 99 จุดใช่ไหมครับเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยอันนี้ก็เป็นคำอธิบายของทางเลขาธิการพรรคประชาชนว่าไม่มีนโยบายแบบนี้ส่วนว่าใครจะหักแล้วเอาไปใช้อะไรเพราะเงินโอนถึงมือของผู้ช่วย
อืม ก็เยอะแล้วนะ ค่ะ ค่ะ
คนนั้นแล้วเนี่ย มันก็คงจะไม่ได้ไล่ไปตรวจสอบกันแบบนั้น